อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เพื่อมาติดตามผลงานของผลิตภัณฑ์ โอ ทู ที่เกษตรกรได้นำมาใช้กับฝรั่ง ได้ผลดีเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของสวนฝรั่งกันเลยนะคะอาคุณลุงบุญนาคคะ
ครับ
ปลูกฝรั่งมากี่ปีแล้ว
เฉพาะที่นี่คือคือสี่ปีตอนนี้นะ
อ๋อปลูกที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือปลูกมาสี่ปีแล้ว
ครับครับ ครับสี่ปี
เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรคะลุงบุญนาค
วันนี้ก็เรียกพันธุ์กิมจูครับ
พันธุ์กิมจูนะคะท่านผู้ชมคุณบุญนาคปลูกมาสี่ปีแล้ว
ครับ ครับ
แล้วรู้จักกับผลิตภัณฑ์ โอ ทู นี่มากี่ปีแล้วคะ
ก็
ประมาณกี่ปีคะ
ตั้งแต่พอตั้งแต่พศห้าสอง
อ๋อรู้จัก โอ ทู ตั้งแต่พศห้าสอง
ครับ
นะคะ ก่อนที่จะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ โอ ทู นี่มีปัญหาอะไรบ้างไหมคะในการปลูกฝรั่ง
มันก็ มีมีมีปัญหาเรื่องกับพวกเพี้ยพวกอะไรพวกนี้นะครับ
พวกเพี้ยพวกแมลงนี่เยอะใช่ไหมคุณสงคราม
ครับ ครับ
ครับผม
เอ่อโรคของฝรั่งนี่เยอะเลย
ครับเยอะครับ
เออแล้วทีนี้เมื่อมาใช้ผลิตภัณฑ์ โอ ทู แล้วมันดีขึ้นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่า โรคมันก็น้อยเพี้ยก็น้อยลงครับ
โรคเพี้ยแมลงอะไรต่างๆลดน้อยลง
ครับครับ ครับลดน้อยลงครับ
แล้วต้นทุนการใช้ปุ๋ยใช้ยาอะไรมันลดลงไหมคะคุณบุญนาค
โอ้ลดลงครึ่งกว่านะฮะ
โอ้ลดลงครึ่งกว่าเลย
ครับ
โอ้ แล้วผลผลิตเพิ่มขึ้นไหมคะ
เพิ่มฮะ
เพิ่มขึ้น
รู้สึกว่าน้ำหนักจะดีขึ้น
อืม
ครับน้ำหนักจะดีขึ้น
มันเพิ่มขึ้นเยอะไหมคะน้ำหนัก
ก็ประมาณสัก
แต่ก่อนนี้ลูกละกี่ขีดคะ
ครับ นี่ เมื่อก่อนนี้สมัยนี้มันก็ต้องลูกถึงห้าห้าถึงหกลูกต่อหนึ่งกิโล
แต่ก่อนห้าถึงหกลูกต่อหนึ่งกิโล
ครับ
พอใช้ โอ ทู แล้วล่ะคะ
วันนี้สี่ประมาณสี่ลูก
โอ้
ครับสี่ลูก
แสดงว่าน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นขึ้นเยอะเลย
ครับ ครับ
แล้วรสชาติมันเป็นไงบ้างคุณคุณสัมพันธ์
รสชาติจะกรอบดีครับ
แต่ก่อนไม่กรอบขนาดนี้
ไม่กรอบขนาดนี้ครับ
เออแล้วความหวานล่ะคะ
กรอบหวาน หวานกรอบหวานดีครับ
โอ้ ฝรั่งเนี่ยตั้งแต่ใช้ผลิตภัณฑ์ โอ ทู หวานขึ้นกรอบขึ้น
ครับ
รสชาติอร่อยขึ้น
ครับ
แล้วสีผิวอ่ะคุณสงครามแต่ก่อนมันสวยขนาดนี้ไหม
ไม่ครับเดี๋ยวนี้ผิวเรียบครับเรียมขาวขึ้นครับ
เออพอใช้ โอ ทู แล้วเนี่ย ผิวขาวขึ้น ใสขึ้น
ครับ
ครับ
อืมสวยขึ้นว่างั้นเถอะเนาะ
สวยขึ้นครับ
เออแต่ก่อนผิวจะไม่เรียบขนาดนี้ใช่ไหมคุณสัมพันธ์
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับครับ
แต่ก่อนผิวมันอาจจะขรุขระหน่อย ไม่เรียบไม่เนียนสวยขนาดนี้
ครับ
โอ้แสดงว่าใช้ โอ ทู แล้วมันดีขึ้นเยอะเลย
ดีขึ้นดีขึ้น
เออแล้วคุณสงครามที่เป็นคนฉีดพ่นป่ะ
อ๋อครับมีคนงานครับมีคนงานครับ
เออแล้วใช้อัตราส่วนในการฉีดพ่นยังไงคะ
ก็ ตามข้างกล่องครับ
เออหนึ่งซีซีผสมน้ำสิบลิตร
สิบลิตร
ครับสมน้ำสิบลิตรนะ
ที่นี่ใช้ถังขนาดไหนคะยี่สิบลิตรหรือเปล่า
ใช้ถังสองร้อยลิตร
ใช้ถังสองร้อยลิตร
ครับ
ก็ใช้ประมาณยี่สิบซีซี
ครับ ครับใช้ประมาณยี่สิบซีซีฮะ
นะคะประมาณยี่สิบซีซี
ครับ
ฉีดพ่นตอนเช้าไหมคะ
ตอนเช้าฮะ
ฉีดพ่นตอนเช้าฉีดแค่เป็นละอองฝอยนะคุณสงคราม
ครับครับครับผม
ค่ะ
บางๆ
ฉีดแค่เป็นละอองฝอยเอาแค่ละอองตกลงมานะคะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
แล้วกี่วันฉีดครั้งหนึ่ง ประมาณ
ประมาณเจ็ดถึงสิบวันครับ
ประมาณเจ็ดถึงสิบวันนะคะ
ครับผม
ครับ
เพราะผลไม้นี่เราจะฉีดบ่อยนิดนึง
ครับครับ
อ่าฉีดบ่อยเพราะว่าอ่าอ่า คือยังไงตอนนี้เก็บกี่วันเก็บครั้งหนึ่งคะ
อาทิตย์นะฮะ
อาทิตย์หนึ่ง
เนี่ย ครับอาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์หนึ่งเก็บครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
ทั้งหมดนี่กี่ไร่นะคะ
เฉพาะเฉพาะของผมที่นี่มัน สิบ สิบสองไร่กว่า
ประมาณสิบสองไร่กว่า
ครับ
เอ่ออาทิตย์หนึ่งเก็บหนึ่งครั้ง
ครับ
แล้วเก็บได้ประมาณเท่าไหร่คะต่อครั้ง
อาทิตย์นึงก็
ประมาณกี่กิโลกี่ตัน
อาทิตย์หนึ่งมันก็ประมาณ
ประมาณ
ตันหนึ่งได้
ประมาณอาทิตย์ละหนึ่งตัน
ครับได้
แล้วได้เงินประมาณเท่าไหร่
<laughs>
เท่าไหร่คุณสงคราม
ประมาณหนึ่งตันก็อยู่เอาสองหมื่นห้าถึงสองหมื่น
โอ้ย
โอ้โหอาทิตย์หนึ่ง
ประมาณนั้น
ครับ
มีรายได้ถึงประมาณสองหมื่นกว่าบาท
ครับ
ครับ
โอ้โห เป็นไงคะคุณคุณสัมพันธ์ เป็นเอ่อ
ดีครับ
เป็นผลไม้ที่ มีให้รายได้
ให้รายได้ดีให้รายได้
ครับ
ให้รายได้ดี
ประจำครับ
ครับ
เออ
มีรายได้ประจำ
เห็นคุณลุงบุญนาคนะคะบอกเราว่าปลูกไม้ผลเนี่ยปลูกฝรั่งนี่ดีมากเลย
ครับ
ได้เงินทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์เลยถ้าไปปลูกอย่างอื่นบางทีปีหนึ่งถึงจะได้เก็บครั้งหนึ่ง
ครับ
นานๆกว่าจะโอ้ได้เก็บหลายเดือนถ้าถ้าเป็นพืชผลอย่างอื่น
ครับครับ
แต่ฝรั่งเนี่ยปลูกครั้งหนึ่ง
ครับ
เก็บตลอดปีเลยไหมคุณสัมพันธ์
ใช่ใช่เก็บได้ทุก ตลอดนะครับ
เก็บได้ตลอดเลย
เดือนละสี่ครั้งสี่ครั้ง
โอ้โห ไม่เดือนหนึ่งมีรายได้เป็นแสนแสนนะเนี่ยคุณลุงบุญนาคคุณลุงบุญนาคนี่ไม่ได้ปลูกฝรั่งอย่างเดียวนะคะมีทั้งกระท้อนมีทั้งอ่าอะไรนะคะมะระด้วยโอ้พืชผลอะไรเนี่ย
ครับ ครับมาละด้วย
ผักผลไม้
พืชผักผลไม้อะไรเยอะแยะหลายอย่างเลยนะคะเป็นเป็นสิบอย่างเลยปลูกหมุนเวียนตลอดทั้งปีนะคะวันนี้คุณลุงบุญนาคมั่นใจแค่ไหนกับผลิตภัณฑ์โอทู
ครับ ครับ ครับ
เป็นไงคะมันดีไหม
มันเกินร้อยอะ เกินร้อย
เกินร้อยนะคะถ้าไม่งั้นคงไม่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของเรามาตลอด
ครับ <laughs> ครับ ครับ
คุณน้อยเคยมา ถ่ายพืชผักผลไม้ของลุงบุญนาคเนี่ยหลายรอบแล้ว
ครับ
แล้วปีนี้ก็มาเยี่ยมเยียนกันอีกเช่นเคย
ครับ
ก็ยังเป็นแฟนพันธุ์แท้นะคะ
ครับ
มีหลายคนเขาบอกว่าโอทูเนี่ยมันแพงลุงบุญนาคว่ามันแพงไหม
ถ้าหากว่าถ้าถ้าตามราคามันก็ มันก็แพงครับ
เหมือนกับจะแพงเนาะ
ครับเหมือนกับจะแพงแต่ว่าถ้าใช้แล้วมันมันจะถูกกว่าอย่างอื่นเยอะครับแล้วผลเอ่อแล้วผลลัพธ์ก็ดีกว่าอย่างอื่น
ค่ะ ค่ะคือทำให้พืชโตเร็วโตไวแข็งแรงให้ผลผลิตเร็วขึ้น
ครับ ครับ ครับ
ผลผลิตก็มีคุณภาพแล้วก็ได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้น
ครับ
ลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิต
ครับ
ค่ะเอาคุณลุงบุญนาคช่วยบอกชื่อจริงนามสกุลจริงแล้วก็เบอร์โทรศัพท์หน่อยค่ะ
ครับผม นายบุญนาคเดชจินดา อ่าอยู่หมู่ที่หกตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็ เจ็ด <laughs> นึกไม่ออก
อ่าไม่เป็นไรค่ะอ่าคุณสงครามจำได้ไหมเบอร์โทรศัพท์
เบอร์ของผมจำได้ครับ
อ้าวเบอร์เบอร์คุณสงครามค่ะ
เบอร์บ้านนะครับไอศูนย์เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์สามครับ
อ่าจ้ะ ค่ะถ้าท่านผู้ชมเนี่ยสนใจอยากจะมาเยี่ยมชมสวนหรือว่าอยากจะสอบถามว่าอยากใช้โอทูบ้างก็โทรมาได้เนาะโทรมาหาคุณสงครามได้วันนี้โอทูเยี่ยมไหมคะคุณบุญนาค
อืม ได้แล้วครับมาเที่ยวได้ครับ
ครับโอทู
โอทูเยี่ยมค่ะท่านผู้ชม
เยี่ยมจริงๆครับ
ผลจากการศึกษาและค้นคว้าเป็นเวลาเนิ่น นาน จึงได้พบกับสารประโบน้อย ดีไม่น้อยหนักหนาเล่งพืชทั้งหลายนั้นโตไวคุ้มค่า แมลงโลกหลายล้วนห่างไกลไล่นา ลดปุ๋ยลดยาแถมเพิ่มมูลค่าให้คุณ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมโอทูสัญจรวันนี้เราเดินทางมาเยี่ยมเกษตรกรที่ได้นำผลิตภัณฑ์โอทูมาใช้กับมะระได้ผลดีเป็นไงเดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของสวนกันเลยนะคะ
เห็นเห็น เป็นสารจากธรรมชาติสกัดมา ช่างเป็น
ลุงบุญนาคค่ะ
ครับ
เออมะระที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยปลูกมานานสักกี่วันแล้วคะ
ประมาณ
กี่เดือนแล้ว
เอ่อประมาณสองเดือนฮะ
ประมาณสองเดือนแล้ว
ครับ
เอ่อมะระนี่ปลูกสองเดือนถึง ที่ที่เราเห็นนี่คือมะระเนี่ยที่คุณน้อยถือเนี่ยมันมีอายุสองเดือนแต่ปลูกกี่วันคะมันถึงเก็บได้
ครับอายุสองเดือนแล้ว ก็ประมาณสี่ห้าวันฮะ
ประมาณสี่สิบห้าวันเดือนครึ่งนะคุณสงคราม
เดือนครึ่งครับ
ครับครับ
ค่ะ มะระพันธุ์นี้ชื่อชื่อพันธุ์อะไรคะ
เออ
สอนแดงเบอร์สิบหก
สอนแดงเบอร์เออสอนแดงเบอร์สิบหกฮะ
สอนแดงเบอร์สิบหก
เบอร์สิบหก สิบหกครับ
ครับ
ค่ะโอ้โหเมื่อตะกี้นี้นะคะคุณสงครามพาคุณน้อยเดินชมสวนมะระอุ้ยห้อยระโยงระยางเต็มเลย
ครับผม ดกมากครับ
โอ้โหดกจริงๆที่มันดกดกเพราะอะไรคุณสงคราม
เพราะ โอทูครับ
เพราะโอทูถึงทำให้มันดกขนาดนี้ สมัยแต่ก่อนมันดกอย่างนี้ไหมคุณลุงบุญนาค
โอ้สมัยก่อนไม่ดกหรอกครับ ก็มีมั่งแต่ว่ามันมันน้อยแต่แต่ว่านี่แต่ว่าไม่ดกมากถึงขนาดนี้ฮะ
เออ ค่ะ
ครับ
คุณลุงบุญนาคกับคุณสงครามนี่นะคะ ถือว่าเป็นเกษตรกรตัวจริงเสียงจริง
ครับผม
ปลูกพืชผักอะไรมาเยอะแยะหลายอย่างมะระนี่ก็ปลูกมาหลายรุ่นแล้ว
ครับหลายรุ่น
แต่มันไม่เคยดกขนาดนี้ผลผลิตมันไม่เคยดีขนาด
ครับ
ครับผม
นี้ เออ พอใช้โอทูแล้วมันดียังไงคุณสงคราม
ต้มจะดกครับแล้วก็น้ำหนักดีมากเลยครับ
น้ำหนักดี
ครับน้ำหนักดีมากเลยครับ
โอ้แล้วแต่ก่อนมันเคยได้เท่าไหร่ถึงว่าน้ำหนักดี
เมื่อก่อนนี้
แต่ละผลแต่ละลูกหรือยังไงหรือเก็บแต่ละคราว
ประมาณ อ๋อถ้าถ้าแต่ละคราวคิดแต่ละคราว
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เว้นวันนี้ประมาณสี่ร้อยสามร้อย
กิโล
ครับต่อต่อต่อหนึ่งวันเนี่ยเว้นวันนี้
อืม อ่ามะระนี่จะเก็บวันเว้นวัน
ครับผม
เออได้ประมาณครั้งละสี่ร้อยห้าร้อยกิโล
อ่าครับผม
ครับ
สมัยแต่ก่อนได้เท่าไหร่ลุงบุญนาคเวลาปลูกที
สมัยก่อนนี้สมัยก่อนนี้สองร้อยโลก็เก่งแล้ว
โอ้โห
ครับ
แสดงว่าเพิ่มเป็นเท่าตัวเลยนะ
ครับผม
ผลผลิตเพิ่มเป็นเท่าตัว น้ำหนักเพิ่มเป็นเท่าตัว
ครับผมแล้วก็เก็บเกี่ยวนานขึ้นด้วยครับ
ครับ นานนานขึ้น
โอ
จากเก็บหนึ่งเดือนก็นี่เก็บประมาณเดือนครึ่งอะอายุจะจะมากขึ้น
้
ครับ
อายุจะ
เออมะระนี่ก็คือปลูกประมาณเดือนครึ่งสี่สิบห้าวันได้เก็บ
อ่าครับ
ครับ
แล้วปกติแล้วมันเก็บได้นานเท่าไหร่
แล้วเก็บอีก ก็เก็บได้นานประมาณยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบห้าครั้ง
ครับ
อืม
เก็บไปอีกห้าสิบวันนะครับจาก
เออพอพอได้ผลแล้วมันเก็บไปประมาณยี่สิบ
จาก ครับ ยี่สิบห้าคราวก็
ยี่สิบถึงยี่สิบห้าคราว
ครับ
ห้าสิบวันนะครับเก็บนานมาก
คือที่ใช้โอทูแล้วใช่ไหม
ครับผมเก็บนาน
ครับ
แล้วตั้งแต่ก่อนที่จะได้ใช้โอทูล่ะลุงลุงบุญนาคมันเก็บได้กี่
มาก
ก็